สวัสดีครับผมคำภาพาโชคยินดีต้อนรับ FC สุภูสุคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เด้อพี่น้องเด้อมาตามเลขปู่72เนาะเพิ่นกับเขานะครับเลขปู่72เขาเต็มๆเลยพี่น้องเด้อ แต่ตามตัวเด็ดตัวดีหวดไม้เนาะพี่น้องเนาะ ฝาก FC ทางไกลทางไกลเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เบิ้งต้นไม้ไปน้ำก่อนครับนี่ครับ ต้นไม้นะครับ หาไป ชมพร้อมๆกันครับแอดเลยนะครับ ว่าปู่72เพิ่นสิให้แนวทางงวด ต่อไปจังไดนะครับเนาะไปชมพร้อมกันเลยครับ
แต่เฮา บนมันสิมียาขี้ไรมีสองตัวถ้าวิ่งบนล่างมันสิเข้าเบิด
จ้ะ
คือไปเบิ่งไปได้แล้วเขาเฮ็ดจังไดมันจังสิได้สามตัวนะ
จ้ะ
แล้วก็นี่บัน
ครับผม
อันนี้มันก็มีแล้วสองตัวไผนี่อันนี้ก็มีสองตัวเรืออาจจะมีสามนี่ใช่ไหม
เนื้อปูเนาะ ข้าวนี่เนาะ
นั่นแหละ แต่ว่าสามมัน
ข้าวเบิดอยู่ทั้งหกทั้งอันนั่นอยู่
แมน คือเฮามักกัน หลังๆมาเนี่ยมักสามสามมันมาแล้ว
อืม
แต่ประกอบไว้สามที่นาเป็นมันมี31กับ30
จ้ะ
นั่นแหละแต่ใบลงเพราะลงตัวนี้แล้วเพราะว่า อันความฝันที่ว่า ฝันเห็นเขาเจ้าสามคน
ค่ะ
มันแปลกเป็นอย่างพศเดียวกัน
ค่ะ
อืมแม่นอยู่
สามคนอายุ พศ
อืม
97อายุ68แต่เขาจะมาเศร้าเนี่ยเขาจะว่า เกิดเดือนธันวามันหัวกับ67บ้านนอน68ว่าท่าน
อืม โอ้
นี่ดิว่าเป็นว่ามันนั่นมันก็เลยบ่ถูกเพราะว่าเขาบ่รู้จักกันนั่นรู้จักแต่พศเกิดเขาเจ้า
อ๋อครับผม
อืมจ้ะ
คืออันพศ อายุเขาเจ้าแท้นี่คือ67มันพันเต็มมานะ
ค่ะ
มันเกิดปลายปีว่าท่าน
ครับผมโอ
นั่นละ
้
นี่ก็เลยเอาลง68เลยเพราะว่ามันแปลกที่มันตรงกันยังไงกับจุดนี้เป็นเลขแล้วนะเขาก็เลยว่ามันเขาคำนวณ
เลยบ่ได้แต่ว่าก็อยู่ในนี่เนาะครับปูเนาะจับในนี่เนาะสี่สองสี่เหลี่ยมนี่เนาะปูเนาะ
แมน อันนี้ค
เอาเบอร์โทรไป
ือสูตรที่เขาเฮ็ดหลังๆมาเนี่ย7กับ8มันจะมาตัวหนึ่งหรืออาจจะมาสองตัวมันซ้นเฮ็ดสูตรใหม่มาน่ะ
อืม
ก็ถ้าประกอบอีเลียก็มี6 7แต่ตัวกันเนี่ย6 7 18ว่าลงตัวนี้แล้วเขามันตัวนี้เลยเอาตัวนี้
อืมครับผม
นั่นแหละ คือเลข ถ้าเลขนั่งๆก็เขาเบิดเลยนะสามตัวมันเขาแล้วแต่
แต่ว่า
ค่ะ
มันทำบ่ถูกเลย
ค่ะ
<laughs> แต่ผู้ว่าวิ่งนี่แต่มีเก่งนี่ได้รอด
แม่นค่ะ
ค่ะปู่
ทั้งบนทั้งล่างนี่คือเนี่ยเขาจุดนี้มันเขาบนแล้วนะไม่ว่าเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเห็นชัดกับแม่นหกนั่นล่ะหนูก็เลย
นั่นละ
วิ่ง
โหมันเป็นหลักความดิ
ก็วิ่งบ่หลาย
คือหลักมันก็หลักนี่แล้วไหม <laughs> ตามสูตรที่มาใส่มันนั่นตัวเดียวเขาอยากมา มันมี7กับ8ถ้าอันถ้า7กับ8มามันสิได้อันนั่นเขาพยายามเอาล้างมาพร้อมนี่เขาเรียกเอา8ไว้เอาอัน7ออก
ครับ
แล้วสามมาแทนนะ
ครับผม
มันเป็นสันนะ
ค่ะ
อืม
พอเขาเฮ็ดอันบนลามร่วมกันมันได้เป็นจังซี่
โอ้แต่ว่าบ่งวดนี้บ่ทันได้เฮ็ดเลยแม่นบ่ปู่
เฮ็ดหลักไว้อยู่เนี่ย
บ่ เออ
ไปนั่นรอดไปเรื่อย
เป็นเลยบอกปู
เนี่ย
ๆแมน
อ๋อ
05บ่ไปต้องหันนี่
อืม
ว่าหันนี่ออก50ออก30แล้วมาออก50แล้วกลับขึ้นไปออก 03บัดนี้กลับขึ้นไปออก05
ครับ คือวิ่งนี่แหละ
วิ่งห้า
จ้ะ
วิ่งเก้ากับหาลาง
เก้ากับหาล่าง
อืม
ตอนนี้เน้นจับหาเลยพยายามจับ
จดเลย จดไว้เลย
ค่ะ
หา
จับหาไว้แมันบ่ปู
แมนจับหาตัวเดียว
อืม
สูตร 1สูตร2สูตร3อยู่ไสล่ะปู่
บ่ได้ มันก็อยู่ในหนังสือพุ่นละ
บ่
อ๋อบ่ทันได้เฮ็ด
บ่ได้ แม่น
อ๋อจ้ะ
นี่มันจังก็สูตรไม่ได้แม่พูดจับเป็นตัวเป็นตนเลยเนี่ย
เออ
เนาะ
เออ
อันนี้แห้งงานนั่น
เออ
มันก็
ขัง
ออกจากสูตรจากหยังกันนั่นละ
เขียนเอาเลยเลยค่ะ
นี่ละเลข ถ้าเลขกันได้ลดนั่น ถ้าเลขลดมันสิง่ายก็เลขบ่ลด
จ้ะ
แต่ลดแล้วมันเฮาสิเห็นทางมัน
ค่ะ
แต่บ่หลุดเด้อปู่
ถ้าลดมัน นะ
ที่จริงมันบ่หลุดเด้แต่จับตัวถือซื่อๆมันก็อยู่ในนี่ล่ะ
บ่หลุดแล้วอยู่ในหันเนาะ
บ่แม่นมันเลขวิ่งเนี่ยลดคือว่าเฮาเสียว7คือ8มาดีนะมัน
อืมอ่ะ
ตัวที่ลดนี่
ตัวที่รถ
จ้ะ
เพราะว่า8มันก็มาแล้วบัด
อืม
เฮานำบาง8ก็มี6ก็มี
อืม
แต่7มาเองแต่7มาเองนี่ มันสิบ่ได้เลขล้าง
อืม
<laughs> จังสิไว้จุดใดนะเพราะ7กับ8มันอยู่นำกันอยู่แล้ว
จ้ะ
ครับผม
<laughs> เลยได้มาจังซี่เด้มานะ
เอาเจ็ดมากก็แม่นบนและล่างเลยเด้อนั่น
ครับผม
ถ้า7มา8ก็สิบ่มาเพราะว่าสิเน้น3ตัวนะครับ
ค่ะ
ฮะ
มันผิดพลาดหน่อยๆแม่น
งวดใหม่นะปูนะ เบิ่งงวดใหม่เดีย
อ่าเอาเนี่ยเอางวดนี้ละงวดเข่งๆมันปู
จดเอาจดเอา ปูก็จับให้อยู่9505 15จับคู่ให้เลยจับลอตเตอรี่ไว้ใบสองใบพี่น้อง ก็สิมานำตามโค้งอีกตัวกัน
อืม
ปูเฮ็ดแล้ว
ค่ะ กลางโค้งแล้วก็ท้ายโค้งเนาะปูเนาะ
ท้ายโค้งอีก
นั่นแหละ แล้วก็ สูตร จะก้อนหามือจะลงได้รับสูตรนะครับเรียกอะไร
ค่ะ
จ้ะ
แม่นเพราะว่ามันนั่น
อ๋อ
ให้เขาเจ้าอันลงก่อนโลด <laughs> แม่น
เจ้าลงก่อนเลย
ต่อให้นะปูเนาะต่อให้ก่อน
แม่น ลงหลังได้เปรียบนะ
ลงหลังเลย
แม่นจ้ะ
<laughs> มันลงมาหลายกว่าแล้วลงก่อน ให้เจ้าปล่อยก่อนนะ
ปู
ค่ะ
วงให้
เขาเอาเป็นตัวได้นะ
ที่ห้าเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ตัวแล้วมันสิง่ายกว่านั่นนะ
ค่ะ ต้องว่าได้นิมิตหยังบ่ค่ะปู่
มันก็ คร่าวๆมันก็บ่ปานใดนะ
มันได้คักกันบ่ปู่
แม่นบ่ค่อยนั่นปานใดแต่เป็น คนหลายคนนั่นไป จับจุดบ่ได้นะ
อืม ค่ะ
จับจุดบ่ปานใดตอนนี้เนี่ยคือเพ่นๆมันคือบักห่าล่ะ
ค่ะ บักหานี่ละที่ปู่
แม่น
ที่ค่อนข้างมั่นใจเลยเนาะปู่เนาะ
วงกลมมาแล้วแดงมาเลย
แดง
แดงแล้ว
เออ
อืม
ขังมันแล้วมันบอก
ค้างไงเห็นป่ะเนี่ย3ตัวเขาก็ค้างไว้แล้วนี่
ค่ะ
คือ3ตัวมันมีแล้วนี่
จ้ะ
ก็เฮ็ดจังไดมันจังเสียนเข้ากันประกอบกันได้นะ
อืม
ยังว่าอย่างที่ได้เอาอีกตัวนึงมันสิได้เลข3ตัวยังว่าอยู่นี่เลขนี่
ค่ะ
มันอันนี้ก็ นี่มี3ตัวโอ้มี2ตัวนี่
อืม
อันนี้ก็ไม่อาจมา2ตัวหรือ3ตัวนี่
อืม
มันจะมี2 ตัวบ่นี่
หนูซื้อ816แฟนซื้ออันนี้เถียงกันว่าสันปู
มันก็ อันนี้ ส่วนมากเขามันสิบ้าล้างอะนะถ้ามี 3นี่ทั้งนี้แต่อันนี้มันเป็นบนแล้วนะมันมองบนมี2ตัว
ค่ะ
ทางวีแต่นี่แหละวีแต่6 7นี่แหละ
อืม งวดนี้แล้วปู่สิได้ ปังปังงวดนี้สิได้อันนั้น
แต่นั่นนี่ดอกมันนี่
ค่ะ
ถ้ามันลด
ค่ะสำหรับ
มันบ่ใครซ้อนกันนักเที่ยดอกลดมา
ค่ะ
ลดไปน้อยมันก็นั่นลดมอง
ค่ะสำหรับเลขล่างปูเฮาก็ ผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นก็เก้ากับห้าเนาะปู่
แม่น
แดงจึ้งครึ่งนี่ก็สิแม่นห้าล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะจับคู่ก็มี95 05 15ค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องพิจารณาซอยกัน ค่ะสำหรับเลขสูตร1สูตร2ปูว่าอีกจักหามื้อนะคะ ลงที่หลังหมู่จักเทื่อในปูว่าเนาะ ต่อยเขาเจ้าก่อนเนาะปู
นี่แล้วลอตเตอรี่ จับไว้รอด
หาแล้วเนาะ95 85นี่มันแฮงมักอันดีดีเด้ต้องงวดต้องงวดเลย
ขับรถล่องห้าเทียบย่างไปตลาดพ่อลอตเตอรี่จับไว้จักใบสองใบ950515เด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่าบ่เห็นจริง
แม่น แม่น มีตัวใส่บ่ได้มีตัวเก่งก็ใส่เลยใส่หารถ
อ๋อ
ใส่หาเล่นบ่ปู
แม่น
นี่ตัวเก่งก็ใส่หาปูเพิ่นมา
มันให้ตัวเดียวเลยหา
ระหว่างเก้า กับหกนี่เป็นไปได้บ่ปู
นี่บอกเลยนี่
อืม
เก้าก็คือเก้าหกก็คือหก
อืมคนละสูตรนะเนอะ
แม่นอันนี้บ่เฮาคัดมาเฮาบ่มีอวยหัวอวยหาง
อืม อืม
เก้าคือเก้าหกก็คือหก
อ๋อ
อืมอันนี้ก็เก้า
ในวางคือว่าหก
เก้าก็คือเก้าคือกันแม่นบ่ปูสูตรนี้อืม
แม่น
อืม บ่อวยเลย
แม่นแต่นี่มันก็หลายโตแล้วนะ
อ่า
ก็ดีนั่นเลยแต่ว่านั่นบ่เขียนลง
อืม ค่ะ
ถึงซั่นนะที่ว่า คือว่าหัน08ว่า08พาเครื่องเป็น3บ่เอา <laughs> บ่มีพา
ครับผม
ก็คือถูก
ค่ะ
ตัวเขาก็ล่างเขาก็0กับ1
ค่ะ
นี่มันมาล่างทางล่างมี2ตัวนี้นี่เขาก็ไล่ฟังกันนี่ถ้าผู้นั้นเป็นนะ
ค่ะ
ก็ใส่ อันนี้มันเป็นล่างแล้วนี่ถ้าผู้จับอีกก็มีแค่นี้นี่
ก็ตัวหนึ่งเป็นเจ็ดนี่สิคักเนาะปูเนาะ
นี่อัน ตัวนี้ที่
จ้ะ เต็มเลย
มันนั่นตัวเห็นป่ะ เรียกมันสีออกจะน้ำกลนเด้
อืม
นี่ตามหลังอะนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เห็นป่ะ ตัวที่เขานั่นมาสองมวนนี้ออกแล้ว
อืม
จ้ะ
อืมครับ
นี่เขาวงมาหมดกวนน่ะ
ค่ะ
แม่นจ้ะ
มันจะเป็นจังซั่นไม่เรียกอ่ะ
อ๋อหายว่ะอ๋อ
ก็ตายเรียกกันผู้ที่สองตะกี้กัน
ออกน้ำก้น
เขียนไปจิบเที่ยอัน3-4 งวดเขาเจ้าซื้อไปมันสิออกน้ำกลนตลอด
จ้ะ
อืม
อืม
ถ้าออกมาแล้วตัวใดบ่ออกมันสิออกไปอยู่หมดเด้
อืม
อืม
มันบ่เนี่ยเด้หาเก่ามันก่อนนี่เห็นปะ
แม่นครับโอ
อืม
นั่น้ มันก็บ้านน่ะเด้นี่ตัว
นั่นๆๆ
ค่ะ
นี้บ่ได้ออกนี่
ๆเอาหาเก้าเนาะอาจสิมาออกวันนี้สิฮอดนี่เนาะ
ค่ะอืม อืม
นั่นเห็นบ่ ว่าสิมาก็ได้
เป็นไปได้
เอา
อืม
9559
บนกับข้าวๆคือ8
อืม
ค่ะ
คือเก่าล่ะ8ยังบน
แปดยังมันบ่ปู
แปดยังๆสิ
แม่นถ้าวิ่งนะ
อืม
8เหลืออยู่
ค่ะ
ผล
อืม
เขียนไว้ได้ปู
เออบนเหลือแปด
มาบนผู้วิ่ง
เขียนไว้แล้วได้ปูแปดยังอยู่
แปดยัง
8เหลืออยู่8นะ
บน
กรอบที่8แบบบน
อ่า
ค้างไว้พร้อม แน่นอนเลย
อืม
สุดยอด
พี่สาวก็ไปเรียนตัวนี้แล้วเรียนมาเรียน30ล่าง
ค่ะอืม
โทรบอกกันเถาพ่อ
อืม
ครับผม
เอาไว้ยัก อัน100ตัวเด้อจักแสนเด้อว่าซั่น
อืม
บ่ต้องกลับว่าซั่นล่างอย่างเดียว30 <laughs> เรียกออกมาคือบ่บอกกลับว่าซั่น
โอ้ <laughs>
<laughs> บ่ได้
เออ
เสียดาย
ได้เอาวันนี้ก็สิขอบคุณปู่หลายๆเด้อสำหรับแนวทาง ฝากตอนพี่น้องเฮาเนาะค่ะ
สิมาติดตาม
ค่ะกลางงวด
กลางอีก
บ่กลางดอกเนาะแม่ครูจักหาหกมือ
หามือ ก็มาหาพระอาจารย์ใหม่หาปู่ใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จักสี่มือดอกสิมาหาปู่ย่านคนมาก่อน
บ่ใครนั่นดอกอันนั้นก็สิลงนั่นเขาลงก่อนเรียกว่าวันที่25ก็ได้ดอก
อืม
ส่วนนี้ถ้า
จ้ะ
ค่ะ
เขาสิจับคู่นะจับคู่กับเบิ่งความฝันนะ
จับคู่เลยเนาะปู่ ค่ะ
ความฝัน
ครับผม
ตัวนี้มันสิเหมือนกันความฝันกับเขานั่นนี่
ค่ะอืม
ปู
อืม
ล่องเงินนั่นเลยเดี๋ยวหนูจะเอาไป
ฮะ
เสี่ยงอีกเห็นบอกหานี้ปู่ให้ไปเสี่ยงหกเดือนเพิ่นบอกเอาไปเฮ็ดบุญ
ค่ะ อืม
นั่น
ในความหมายหนูตีคือมันบ่ออกเห็นไหมเขาเอาไปเฮ็ดบุญแล้ว
นั่นละ คืออันตัวที่ให้เสียงแท้ๆนี่คืออัน760นั่นที่บอกนะ
บ่เสี่ยไปเสี่ยงแล้วมันอยู่
เออ
หันแล้วคือ 760 เนี่ยอย่างที่ได้มันสิมี2ตัวถ้าผู้ได้ให้
อยู่เพิ่น เออ
จ้ะหนูไปเอาแตะ
แล้วนะ
ค่ะ
61
โอ้ยมันบ่แม่นตัวแล้วดิบ่แม่นตัวที่เขามักเด้
คนเฮาเพิ่นเอา 760แล้วก็ตัด
นั่นละ
จ้ะ
60ค่ะ
คือความฝันว่าอันที่เฮาตำนี้อันนั้นไว้เนี่ยติ๊กไว้อยู่นั่นหลังความหมายหลัง
เอา 60 ค่ะก็ขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับปู่
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพรเจริญพร
ชัดเจนนะพี่น้องเนาะนี่เนาะผู้เพิ่นให้แนวทางเข้ามาแบบนี้งวด นะครับเด้อชัดเจนนะพี่น้องเนาะนี่เนาะเห็นบ่ คงจะชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าบ่เห็นเด้อพี่น้องเบิ่งให้จบคลิปจะเลื่อนผ่านพี่น้องเห็นตัวเลขเลื่อนผ่านบ่ เห็นได้แท้ครับพี่น้อง ขอบคุณ FC สุผู้ทุกคนเด้อต่างประเทศทั้ง ในประเทศเด้อทุกผู้ทุกคนนะ พี่ๆน้องๆเนาะลุงป้าน้าอาเด้อพี่น้อง อย่าลืม1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเด้อนี่ ก็ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยๆบังๆโชคๆมันหมานเด้อให้อยู่ดีมีแห้ง ให้สมมุ่งมั่นปรารถนาคิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ ชัดเจนอยู่เนาะถ้าเฮ็ดผิดใจผู้ใดก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ้าถึกใจก็1ไลค์เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ชัดเจนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะพี่น้องเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อเอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ คลิปมาจังว่ากันไหมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ